นี่เป็นบั้งไฟบั้งปิดท้ายรายการนะครับ หลังจากพี่น้องผู้คนแพ้ชนะของบั้งไฟบั้งนี้ขอให้พี่น้องเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ รถถนนระมัดระวังในการใส่รถพี่น้องเด้อ บ่มีงานเลี้ยงไหนบ่เลิกล่านะครับ
หางไงมาอีกแล้ว
ประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชุมชนคน
เสียงมันเครื่อง
เบิ่งซอยกันนะเด้อครับเด้อเบิ่งซอยกันนะ ย้ายกลับบ้านย้าย
เตรียมที่หุ่นสั่ง
กลับบ้านกลับบ้าน มอไซค์นะครับเพื่อเป็นครับแดงเรียบร้อย ของพี่น้องปันน้อยนะครับจอดอยู่ที่ หน้าอบตแหลมไป มาทางไหนนะครับกุญแจอยู่ครับเจ้าของแต่ว่าได้เบิ่งแล้วรถผมนี่นะครับที่ต้องห้อยมัน แต่พี่น้องผู้ใดดีที่ไปบ่ นะครับ เบิ่งซอยกันนะครับ
ร้อยนะครับขออนุญาต เก็บเจริญค่าเขา ได้รับเกียรติให้เป็นบั้งไฟบั้งปิดงานนะครับ ในงานประเพณีบุญบั้งไฟ พี่น้องชุมชนพลเมือง 2566 ท้องเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานจงโชคดี 3 2 1 ไป ไปลูกไป
โอ้เร็วเลยคืนที่แห้งพี่น้อง
ไปลูกไป
ใส่ความเร็วตัวเลย
เบาลูกเบา
ลาวไปเรื่อยๆลาวไปเรื่อย
เอา
ๆลาวไปเรื่อยๆ
ก่อนนี้ เป็นปัญหากับก่อนอีกแล้วมังกรทองเลย อาจจะว่าสุดท้ายเป็นเกลียวอีกแล้วนะครับ
อ๋อเกี่ยวเลยพี่น้อง
ดันโตออกมาแล้วนะครับ
เออใครยังดันโตอยู่ อ๋อ เขาใหม่แล้ว พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยงามครับ
เอาโค้งไปครับพี่น้อง
โย วาดลวดลายอยู่กลางอากาศ
อ๋อ เอาโค้งคืนนี้อยู่ ยังได้เลยเอา โอ้ขึ้นงามคักบังนี่ครับ
หางดี
หางดีแล้วพี่น้องยิ้มได้แล้วหางดี
เพราะว่าราคาบ่แพงพี่น้อง
หางดียิ้มแล้วราคาก็บ่แพง
กูจะตายกับอุปกรณ์กูนี่
มีเบาครับพี่น้องมีเบา
แต่ ราคาที่พี่น้องคุยกันนะครับแต่อยู่สภาพนี้ อาจจะไปทั้งบังไฟนะครับ แต่รางวัล ที่หนึ่ง พ่ออาจจะเปลี่ยนมือนะครับ
เอาเบาอยู่เบาอยู่ เบาอยู่เบาอยู่ มีเบาครับพี่น้องโอ้ เอาดูดนุ่มจุดๆเลย
ลดระดับคอยโยกคอยเคลื่อน เวลาในตอนนี้เพิ่งจะได้
ดีครับเบาดี
200ครับ300ผ่านไป
เอา300ผ่านแล้วพี่น้อง300ผ่านแล้ว
อยู่ไหนละ
แนมเห็นอยู่แนมเห็นอยู่นั่น เอา
20ผ่านไป
เอา320ผ่านแล้วพี่น้อง เอาแนมเห็นอยู่ครับพี่น้อง
มังกรทอง ไปรับรางวัล
ออดไปใหม่แล้วครับพี่น้อง
ทำผมเบานะครับผิดปลายตามลงมา ตั้ง335คะแนน
335คะแนนครับพี่น้อง
มือนี้นะครับมือนี้